ต้องถามก่อนว่าตอนนี้ได้เคลียร์กับมดหรือยัง
ค่ะ ก็ได้คุยกันบ้างแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เห็นว่าผู้ใหญ่เรียกไปคุยเลยใช่ไหมครับ
ตามข่าวว่าเฮียฮอเรียกคุย
อ๋อ ยังยังไม่ได้ถึงเฮียฮอค่ะ ก็ที่ค่ายอะค่ะมิกาเซ่ก็เรียกเรียกไปคุยค่ะ
ค่ะยังไงบ้างได้ตกลงได้เคลียร์ได้เข้าใจกันหรือยัง
คือมันเป็นเรื่องจริงๆแล้วมันเรื่องไม่เป็นเรื่องอะค่ะแล้วก็เหมือนเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแล้วก็ไม่ได้คุยกันค่ะ มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาเลยค่ะอืม
ตอนนี้ได้คุยกันแล้วคือผู้ใหญ่เป็นตัวกลางให้คุยกันหรือว่าไงครับ
ใช่ค่ะก็ทางค่ายก็เรียกไปคุยค่ะว่าเออมันมีอะไรกันทำไมไม่พูดคุยกันดีๆอะไรอย่างนี้ตอนแรกก็นึกว่าจะเคลียร์กันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ก็เรียกว่าโดนตำหนิกันบ้าง
อืมแล้ว
ใช่ค่ะก็ก็โดนว่าว่าแบบน่าจะคุยกันนะอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ถึงโดนเรียกคุยอย่างนี้ก็ยังมันก็ยังไม่โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมมันก็ยังมีหมามี
ก็ ก็จริงๆโฟกับมดก็ได้ได้ได้เคลียร์กันแล้วนะคะว่ามันคือเรื่องอะไรก็คือ สาเหตุมันมีอยู่ประมาณเกือบสองอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะที่มันจะมีวันหนึ่งที่รถติดมากๆติดอยู่สี่ชั่วโมงหรือหกชั่วโมงอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็โฟเองไปงาน late ประมาณเกือบสามชั่วโมงแล้วส่วนมดเขาก็ต้องรอแบบรับหน้าอยู่ที่งานอะไรเงี้ยแล้วเราก็เราไปเราก็ขอโทษอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอตอนคืนเขาก็มาลงอินสตาแกรมว่าแบบเป็นน้องแล้วต้องรอเหรอทำไมต้องรอตลอดอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกเฮ้ยมันทุกคนติดกันทั่วประเทศเลยวันนั้นอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบพิมพ์มาแบบนี้เราก็เลยพิมพ์กลับ มันก็กลายเป็นเป็นเรื่องเป็นราวด้วยด้วยความที่ใช้อารมณ์ทั้งคู่อะค่ะอืม
แล้วตอนนี้กลับมามันจะจูนกันติดเหมือนเดิมไหมอ่ะ
เอ่อติดติดค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วทำงานด้วยกันมาประมาณเกือบแปดปีนะคะแล้วก็เรื่องจุกจิกของผู้หญิงอะไรเงี้ยมันก็มีกันตลอดอยู่แล้วอะค่ะอืม
เคลียร์กันอย่างนี้ต้องมีน้ำตาบ้างนะ
ก็ไม่ไม่ได้ถึงกับร้องไห้อะค่ะก็แค่แบบก็เหมือนก็ทางค่ายก็ให้คุยกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็ โอเคมันมันเหนื่อยด้วยที่เราไม่ได้คุยกันเพราะว่าซ้อมเต้นซ้อมร้องกันเพื่อคอนเสิร์ตแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ไม่อยากจะคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ
นอกจากผู้ใหญ่คุยแล้วนอกรอบมีมาคุยกันเอง
ก็ก็ยังไม่ได้คุยกันเองค่ะอืม
เรียกว่าก็ยังคงเป็นโฟร์มดเหมือนเดิม
ค่ะค่ะก็ยังเป็นโฟร์มดอยู่ค่ะ
ความคิดที่จะถอนตัวออกมาตอนนี้ยังคิดเหมือนเดิมไหมหรือยังไง
คิดเหมือนเดิมไหมอะคะก็ได้ได้คุยกับทางค่ายแล้วนะคะแล้วเราก็เองก็ใจเย็นลงแล้วก็ตอนนี้ยังไงก็ยังเป็นโฟร์มดอยู่ค่ะ
แต่มันก็มีข่าวว่าแบบทั้งคู่อะเป็นโปรเจกต์ที่แบบจะต้องแยกเดี่ยวอยู่แล้วทำเพลงเดี่ยวไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำกระแสนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆแล้วโฟยังไม่ทราบเลยนะคะว่าต้องทำเดี่ยวอะไรหรือเปล่าแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้สร้างกระแสค่ะแล้วก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นเรื่องด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องเล็กอะค่ะอืม
อืมหลายคนมันก็มองว่าเป็นการโปรโมทคอนเสิร์ตเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สร้างกระแสคอนเสิร์ตด้วย
อ๋อไม่ได้ไม่ได้เป็นการโปรโมทคอนเสิร์ตแต่ว่า เออไหนๆพี่ก็ถามแล้วฝากด้วยนะคะสิบสามตุลาคมนะคะ
เออ
เออ ก็ยืนยันว่าไม่ใช่ทะเลาะเพื่อสร้างกระแสหรือ
ได้
อ๋ออย่างอย่างใช่ก็อย่างที่อธิบายไปว่าต้นต้นเหตุมันมาจากเหตุการณ์อะไรอะค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เคลียร์กันแล้วค่ะ
อะไรยังไง
ช่วงที่แบบทะเลาะกันทำงานแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยยากยากค่ะยากก็ ก็เจอหน้ากันก็ไม่ได้คุยกันเพราะเราเองก็อื่นๆเขาเองก็อื่นๆแล้วก็แบบซ้อมคอนเสิร์ตก็แบบ คนอื่นอีกทั้งหมดสามสิบสองคนมันเหนื่อยไปหมดคนนู้นยังไม่มาคนนี้มาช้าคนนี้เต้นได้คนนี้เต้นไม่ได้แบบเครียดไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ
อึ้งๆกันกี่อาทิตย์ครับ
ก็ก็ประมาณสักสองอาทิตย์นิดๆอ่ะอืม
ตอนนี้เรียกว่าสบายใจได้
ทางมด
ค่ะค่ะก็ยังเป็นโฟร์มดอยู่ค่ะสบายใจได้ค่ะ
ทางทางมดเขามาพูดอะไรกับโฟอะไรอย่างเงี้ยไหมครับอยากรู้
เขาหลักๆแล้วคือเหมือนค่ายเรียกไปคุยก็ เขาก็ถามว่าเป็นอะไรกันอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต่างคนต่างพูดว่าเอ้ยเราน้อยใจเรื่องนี้นะเขาน้อยใจเรื่องนี้นะอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็แบบค่ายก็บอกโอเคงั้นเข้าใจแล้วว่าต่างคนต่างมีเรื่องอะไรกันก็ ต่อไปนี้มีอะไรก็คุยกันนะอะไรเงี้ยเพราะว่าโตโตกันแล้วไปทำอะไรแบบเหมือนเด็กๆเลยอะไรเงี้ยค่ะอืม
หลังจากนั้นเราสองคนได้พูดได้ปรับความเข้าใจอะไรกันเอง
มีขอโทษขอโพยอะไรกัน
ก็ก็ยังไม่ได้เขาก็ยังไม่ได้ขอโทษเราเราก็ยังไม่ได้ขอโทษเขาเพราะว่าก็คิดว่ามันก็น่าจะก็เคลียร์ลงตัวกันบ้างแล้วค่ะก็เลยน่าจะแบบปล่อยผ่านไปค่ะ
มันกลายเป็นแผลในใจเลยเนาะ เรื่องอย่างนี้
นิดนึงไหม
อืมมันมันจริงๆมันก็นิดนึงอะค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าผู้หญิงอะมันอยู่ด้วยกันมานานแล้วมันก็ต้องมีเรื่องอะไรแบบนี้บ้างค่ะ
แล้วแผลนี้นี้จะรักษาหายไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็หายค่ะตอนนี้ก็ลงตัวขึ้นค่ะ
ด้วยอายุที่เราต่างกันด้วยหรือเปล่าทำให้แบบมันจะมีเรื่องงูงูงูตลอด
เออแค่นี้
ใช่ใช่คือก่อนหน้านี้ก็คิดนะคะว่าแบบเฮ้ยเราโตกว่าต้องห้าปีนะไม่เคยแบบไม่เคยเห็นแล้วว่าเราโตกว่าเลยเหรอหรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็เกิดน้อยใจด้วยอะไรเงี้ยค่ะอืม
กลายเป็นว่าอินสตาแกรมเป็น
เป็น
เป็นเหตุเลยเนาะ
ใช่ทั้ง Instagram ทั้ง Twitter อะไรเงี้ยแต่ว่าแฟนๆก็ส่งมาให้กำลังใจกันแบบอยากให้เป็นโฟร์มดอยู่อะไรเงี้ยค่ะเราก็ขอบคุณทุกคนละกันค่ะที่ยังรักโฟร์มดอยู่ค่ะ